สำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาแสงแดดส่องเข้ามาภายในบ้านทำให้บ้านร้อน ติดตั้งฟิล์มกรองแสงกับเราเถอะครับ ทางเราติดตั้งโดยทีมงานช่างผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์กว่า 20 ปี ฟิล์มของเราช่วยลดความร้อน และป้องกันรังสี UV ได้สูงถึง 99.99% ทางเรามีฟิล์มให้เลือกมากมายทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสกันร้อน ฟิล์มนาโนเซรามิก นาโนคาร์บอน หรือฟิล์มประหลอดสะท้อนแสง ติดฟิล์มกับเราแล้วช่วยประหยัดค่าไฟ ช่วยยืดอายุการใช้งานของแอร์ และแอร์ทำงานน้อยลง ถ้าท่านใดสนใจติดตั้งฟิล์มกรองแสงอาคาร สามารถโทรหรือ inbox เข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับ